มอเตอร์ไซค์เกาะเกินโมจาน
ไหน
ก็ก็ลูกตาโตพอดเลยว่า
นี่นี่ยายอยู่
ตาลูกก็เด้าอยู่ไหน
อ๋อ ไม่เป็นไร อืม พูดไทยได้ไหม ฮะ
ยายยายก็คุยล้อสเปียยาย
พูดไทยได้ไหม
ตามคุย
พูดไทยได้ไหม
ยายซีมบ้านนะ คุยก็มันจังคุย
ฮะ
คุยแกหนูหูไม่ค่อยดีค่ะ
ก็เบิ่ง
หูไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเก้าอี้ เอาไม่เลยวางนี่แหละเออเออเอาเก้าอี้มา เดี๋ยวโยมนั่งเก้าอี้ เอาเก้าอี้ตุ๊ดเตี้ยมาให้โยมนั่งเออ เฮ้ยลองมาสิตรงตัวกลางตัวกลาง ตัวกลางเดี๋ยวหลุดกันไปเออ เอานั่งนั่งนี่
ยายครับนั่งนี่ครับยาย
ออสมานี้สปีกหน่อย
หูไม่ค่อยดีครับ
อ่าพูดพูดให้ฟังบอกให้นั่งนี้นั่ง ถามว่า พูดไทยได้ไหม
ยายสดับซีมแจงเลย
อ่ะ นั่งนั่งนี้
จ้ะ
สดับซีมแจงเลย
เอาพอแล้วไม่ต้องขยับแล้วไม่ต้องขยับแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้
ยายครับยายยาย
นี่นี่นี่อ่า
สดับซีมบานด้วย ดับซีม
บ้านนะ
อ๋อได้ครับ
ว่าแต่เย่ข้างข้างหูนวก
อ๋อพูดดังๆได้ครับยกคุณ
พูดดังๆ
อ่า พูดดังๆอยู่กี่คน
หูไม่ ลูกสามคนจ้ะ
ฮะ
สามคน
บ้านนี้อยู่กี่คน
อยู่คนเดียวจ้ะ
อยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียว
ไม่ทำอะไรคุณพ่อ
ไม่ทำอะไรแล้วเอาเงินที่ไหนมาใช้มากินมาจ่าย
กินก็กินย้อนเจ้านายเรียก ค่าสูงอายุกา
อ๋อ เงินคนสูงอายุ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่
อายุแปดสิบสอง
แปดสิบสองเมื่อกี้ก็ตั้งแปดสิบสองทางนี้ แปดสิบสอง แล้วมีสามีไหม
ไม่มีตายนานแล้วจ้ะ
อ๋อตายแล้วและลูกล่ะ
ลูกก็ได้ลูกได้ผัวเขาเขาไปตามลูกผัวเขาหมด
แล้วเขากลับมาเยี่ยมไหม
สองสามปีมาทีหนึ่งพอ
อ๋อ แล้วเขาส่งเงินให้ให้ใช้ไหม
ส่งทีละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อย
ทุกเดือนเหรอ
ไม่ได้ทุกเดือนหรอกหลวงพ่อ นานๆ
อืม
สี่ร้อยสามร้อย ลูกหลานก็เยอะ
อืมมีลูกหลานด้วย
ลูกมันหลานมันก็เยอะผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสองคนจ้ะ เขาก็มีลูกมีเมียเนาะ เลี้ยงแต่ลูกเมียเขา แม่ก็ทิ้งไปตายคนเดียวอยู่คนเดียวไป ทำยังไงหลวงพ่อคนยากจน <laughs> พูดเรื่องจริง <laughs> ไม่ใช่
มันอยู่ที่ ทานศีลภาวนา
จ้ะ
เราไม่ได้ทำมา เราก็จึงเจอชีวิต ที่ไม่สมบูรณ์
จ้ะ
เราขาดทาน
จ้ะ
เกิดมาก็เลยฐานะก็เลยยากไร้
ก็ดูบ้านแต่พอดูสิ
อืม
มันลมมาก็ตายคนเดียวไป
อืม อยู่ขนาดแปดสิบสองแล้วตายก็ไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร
ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่หนังก็ยิ่ง
ไม่กลัวหรอก <laughs> ไม่กลัวตายแล้วหลวงพ่อ
อืมยิ่งเหนียวไปเรื่อย อืมนี่ตอนนี้หนังเหนียวแล้วหนังเหนียว
<laughs> ไม่กลัวตายเลยเว้ยแต่ลูกหลานยากจน
ลองรวยดูเดี๋ยวลูกหลานก็มา
จ้า
ใช่ไหม ลองรวยดูเดี๋ยวลูกหลานมาเยอะเลย
<laughs> มันด้วยไม่ ไม่เป็นเนาะพ่อลูกหลานมันเยอะเนาะ
อืม
เลี้ยงแต่ลูกหลานมันก็พอแล้ว ขนาดแม่ยังนั่งอดโดนอด <laughs> เราก็เลี้ยงแต่ลูกหลานมันให้โตไป ทำยังไง
อืม เอา เดี๋ยวเอาเอ่อเอาข้าวมาสักหกลูก
พูดเรื่อง
ข้าวมาหก วางนี้ก็ได้ เคยได้ฟังธรรมะบ้างไหม
จ้ะ
ฟังธรรมะบ้างไหม
ได้ค่ะ
เคยฟังพระเทศน์บ้างไหม
อืมไม่เคยเลยหลวงพ่อ
อืม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเนาะ
ไม่เคย ไปไหนไม่รอดเลยพูดก็พูดหลวงพ่อ ปวดขา
ต่อไปไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวพระจะเทศถึงบ้านเลย เดี๋ยวเอาวิทยุธรรมะมาให้เดี๋ยวเทศอยู่อยู่ในห้องนี่แหละ
จ้าจ้า
เทศกันทั้งคืนเลยล่ะ
ได้จ้า
มีวิทยุธรรมะอยู่ในนี้ร้อยกว่าชั่วโมง
จ้า
นะ เดี๋ยวพระอยู่ในห้องด้วยกันเทศทั้งคืนเลย
จ้าจ้า
นะเปิดฟัง นี่ ไฟมีไหมถ้ามีก็เสียบปลั๊ก
มีจ้าหลวงพ่อมี
อ่าพอเสียบปลั๊กก็เปิดแค่นี้นะเปิดนี่ง่ายๆเปิดเนี่ย
จ้า จ้า
สวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งเช้าสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งเย็น
โย โส
แล้วก็เทศ
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จ้า
ต่อไป ฟังเทศทุกวันไม่ต้องไปวัดแล้ว
จ้าจ้าฟังได้จ้า
เดี๋ยวอาตมาจะเข้ามาที่ห้องเนี่ยฟังเลย
จ้าได้
อัดอยู่ในเนี้ย
จ้า
สบายแล้วไม่ต้องไปวัดแล้ว
จ้า
เคยฟังไหม
ไม่เคยเพราะมันมีเงินซื้อ
ไม่มีเงินซื้อ
ได้อยู่ฟังได้
ชอบไหม
ชอบ
ฟังพระสวดกับฟังเพลงชอบแบบไหนตอนนี้ พระสวด กับฟังเพลงไหนชอบแบบไหนตอนนี้
ยังก็ตั้งนะโมทุกวัน
นะ
ได้ ตั้งนะโมก็ก่อนนอน
อืม
ตั้งทุกวัน ได้
เอา แบมือ
จ้ะ
ให้เลย
จ้ะ
แบมือ รับเอาไป ต่อไปจะเทศให้ฟังทุกวัน นะต่อไป เปิดฟังได้ทุกวัน
จ้ะ
และหัดพุทโธด้วย
จ้ะ สวดทุกวันเลยหลวงพ่อ
นะ
ก่อนนอนสวดทุกวัน
สวดอะไร
สวดมนต์
ท่องนะโมใช่ไหม
จ้ะตั้งนะโม
และมีบทอื่นไหม
กลางคืน
นั่นแหละมีมีบทไหนบ้างท่องบทไหนบ้าง ท่องบทไหนบ้างหรือมีแต่นะโมสามจบ
ไปอะไร
ฟังคำว่าท่องมาถึง ออส ไปไหน
ให้พี่คนนี้ไปก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้
กลางคืนก่อนนอนท่องนะโมกี่จบ
สามจบ
สามจบแล้วท่องอะไรต่อ
สวดอะไรต่อ สวด
นอนเลยใช่ไหม
นอนเลย
เออเนี่ยนะโม ขึ้นครูแล้วก็นอนเลย
จ้ะ
ต่อไปก็พุทโธด้วย
จ้ะพุทโธพุทโธพุทโธสามจบ
เออนอนพุทโธ
จ้ะ
นะโมสามจบแล้วพุทโธจนหลับ
จ้ะ
ตื่นมาก็พุทโธต่อจนตายนู่นแหละ
จ้ะ
พุทโธไปเรื่อย
จ้ะ
เออ เอาไปเดี๋ยวเอาเงินให้โยมมาใช้สัก
จ้ะ
สักสี่พันไป บุญคนไม่เท่ากัน นะเอารับไปสี่พันนะ อ่าอ่าไปละอืม พุทโธนะ
จ้ะ
เออพุทโธ อืม
เออนมัสการนะหลวงพ่อ
อืม
ทีนี้ผมอยากจะเอ่อ เรียนเรียนท่านนิดนึงเนาะ
ว่า
เอ่อมัน